ในปี 2026 Chevrolet ได้เปิดตัวมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่ที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการรถบ้านทั่วโลก รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือการรวมกันของความหรูหรา เทคโนโลยีและวิศวกรรมขั้นสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านจริงๆ ระหว่างเดินทางบนท้องถนน 2026 Chevrolet Motorhome ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งนักท่องเที่ยวสายลุย และครอบครัวที่ชอบการเดินทางแบบมีสไตล์ มันคือบ้านที่เคลื่อนไหวได้บ้านที่พาคุณไปได้ทุกที่โดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายเลยแม้แต่น้อยเมื่อมองจากภายนอก สิ่งแรกที่เห็นคือดีไซน์ใหม่ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมน ลู่ลมเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศตัวถังผลิตจากวัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมและไฟเบอร์คาร์บอน ซึ่งไม่เพียงช่วยให้รถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังเพิ่มความแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานระยะยาว ด้านหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากดีไซน์ของ Chevrolet Silverado ผสมผสานความบึกบึนเข้ากับความหรูหราแบบรถระดับพรีเมียม ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix เต็มระบบมีระบบปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนนและการจราจร ขอบไฟ DRL รูปตัว L ให้ความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นมากเมื่อมองจากระยะไกลกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีช่องระบายอากาศแบบ Active Grille Shutter ที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อลดแรงต้านและช่วยระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายด้านข้างของรถเรียบหรูแต่แฝงพลัง ประตูห้องโดยสารหลักเป็นระบบไฟฟ้าแบบสไลด์อัตโนมัติ เปิดได้กว้างและมีขั้นบันไดไฟฟ้าที่เลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู หลังคาด้านบนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่เสริมภายในรถได้ ช่วยให้คุณสามารถใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือระบบภายในบ้านได้โดยไม่ต้องต่อพ่วงไฟจากภายนอก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบจอดค้างแรมตามสถานที่ธรรมชาติล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ โดยใช้ลายล้อที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและล้ำยุค ตัวรถสูงโปร่งแต่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ระบบการสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนน และเมื่อวิ่งบนทางหลวงก็จะลดระดับลงอัตโนมัติเพื่อลดแรงต้านอากาศ เพิ่มความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ เชฟโรเลตได้ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด 6.6 ลิตร V8 Duramax Turbo ที่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ 410 แรงม้า และแรงบิดกว่า 630 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดใหม่ล่าสุดระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลัง RWD และแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพพื้นผิว เครื่องยนต์ตอบสนองไวแม้ในน้ำหนักบรรทุกสูง การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ 7.5 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่ระดับมอเตอร์โฮม นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่และแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 35 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ 120 กิโลเมตร ก่อนที่เครื่องยนต์หลักจะเริ่มทำงานเพื่อชาร์จไฟกลับเข้าไปในระบบ รุ่นนี้ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับตลาดรถบ้าน เพราะมันช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและประหยัดเชื้อเพลิงได้มากถึง 30%พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ Dynamic Steering ช่วยให้การควบคุมทำได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ระบบเบรกเป็นแบบดิสทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS และระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและกล้อง 360 องศาที่ให้ภาพรอบคันชัดระดับ HD ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความเงียบและความหรูหราที่ไม่ต่างจากห้องพักโรงแรมระดับ 5 ดาว ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้รายละเอียดผสมผสานกับไม้แท้เคลือบด้านและโลหะขัดเงา แสงไฟภายในใช้ระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับโทนสีได้มากกว่า 60 เฉดสีเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในแต่ละช่วงเวลาบริเวณด้านหน้า คือห้องคนขับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 15 นิ้วแสดงข้อมูลทั้งหมดของรถรวมถึงระบบนำทาง GPS แบบเรียลไทม์และแผงควบคุมระบบต่างๆของมอเตอร์โฮมทั้งหมดในหน้าจอเดียว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ มีระบบควบคุมด้วยเสียงคุณสามารถสั่งเปิดปิดไฟเปิดเครื่องปรับอากาศ หรือปรับเสียงเพลงได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเมื่อเดินเข้าไปส่วนกลางของรถ คุณจะพบกับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง มีโซฟาแบบปรับไฟฟ้ารูปตัว L ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเตียงขนาด queen size ได้ในไม่กี่วินาที มีโต๊ะกลางทอสามารถพับเก็บหรือปรับความสูงได้ตามต้องการ พื้นห้องเป็นไม้แท้ปูด้วยวัสดุป้องกันรอยขีดข่วน มีพรมเสริมที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเมื่อเดินเท้าเปล่าห้องครัวเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ เพราะมันครบเหมือนห้องครัวจริงในบ้าน มีเตาไฟฟ้าแบบ induction 2หัวเตาไมโครเวฟ เครื่องชงกาแฟตู้เย็นขนาดใหญ่ 2 ประตูและอ่างล้างจานสแตนเลสที่ติดตั้งระบบกรองน้ำในตัว เคาน์เตอร์ทำจากหินควอทสีขาวเงา มีช่องเก็บของจำนวนมากและไฟใต้ตู้ที่ส่องสว่างเมื่อเปิดประตูในส่วนของห้องน้ำเชฟโรเลตออกแบบได้หรูหราเกินคาด มีทั้งห้องอาบน้ำแบบกระจกนิรภัย ฝักบัว rain shower ระบบทำความร้อนในตัวและโถสุขภัณฑ์แบบดูดอากาศอัตโนมัติที่ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ พื้นห้องน้ำมีระบบทำความร้อนใต้พื้นเพื่อความสบายไม่อยู่ในพื้นที่หนาวห้องนอนหลักอยู่ด้านหลังสุดของรถ มาพร้อมเตียง king size ที่มีฟังก์ชันปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า ติดตั้งทีวี OLED ขนาด 45 นิ้ว และระบบเสียงรอบทิศทาง Bose Premium Surround Sound ผนังห้องบุวัสดุดูดเสียงอย่างดีเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวสูงสุด ด้านนมีช่องหน้าต่าง Sky View ที่เปิดออกได้ มองเห็นท้องฟ้าในยามค่ำคืนระบบ smart cabin ภายในรถช่วยให้ทุกอย่างควบคุมได้ด้วยหน้าจอสัมผัสหรือแอปบนโทรศัพท์มือถือ คุณสามารถปรับอุณหภูมิเปิดเครื่องปรับอากาศเปิดหรือปิดไฟภายในรวมถึงตรวจสอบระดับน้ำแบตเตอรี่และพลังงานจากโซลาร์เซลล์ได้ทั้งหมดผ่านอินเทอร์เฟซเดียวการจัดเก็บของก็ทำได้ดีมาก มีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ช่องเก็บของซ่อนใต้พื้นและลิ้นชักขนาดใหญ่สำหรับเก็บของใช้ส่วนตัว การออกแบบภายในทุกจุดถูกคิดมาเพื่อให้พื้นที่ทุกตารางนิ้วใช้งานได้จริงด้านระบบความปลอดภัย Chevrolet Motorhome รุ่นนี้ติดตั้งเทคโนโลยีมากมาย เช่นระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนเมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงลมด้านข้างเมื่อขับบนถนนที่มีลมแรง เพื่อรักษาการทรงตัวของรถให้มั่นคงในด้านประสิทธิภาพการใช้น้ำมัน รุ่นเครื่องยนต์เบนซินให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดใหญ่ ส่วนรุ่นไฮบริดสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร และเมื่อใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ร่วมด้วย ก็สามารถประหยัดได้มากยิ่งขึ้นเมื่อพูดถึงราคา Chevrolet Motorhome 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 380,000 ดอลลาร์ หรือราว 13.5 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐานส่วนรุ่นท็อปที่มีฟังก์ชันเต็มรูปแบบพร้อมระบบโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์เสริมทั้งหมดอาจแตะถึง 480,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 17 ล้านบาทไทย ซึ่งราคานี้สะท้อนถึงคุณภาพและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมที่คุณจะได้รับแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น Mercedes-Benz Sprinter Motorhome หรือ Ford Transit Motorhome รุ่นนี้ของ Chevrolet ถือว่ามีจุดแข็งเรื่องความคุ้มค่า ความสบายในการขับและระบบอัจฉริยะที่เหนือกว่าโดยเฉพาะการออกแบบที่ให้ความรู้สึกเป็นบ้านมากกว่ารถเดินทางหลังจากได้ทดลองขับและใช้งานจริง หลายรีวิวจากผู้ใช้ต่างยืนยันว่า Chevrolet Motorhome 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลเหมือนขับรถ SUV ขนาดใหญ่เสียงภายในเงียบมาก แม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะขับผ่านถนนขรุขระก็ยังคงความสบายได้อย่างน่าประทับใจท้ายที่สุดแล้ว 2026 Chevrolet Motorhome คือสัญลักษณ์ของการเดินทางอย่างมีระดับ เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่อยากใช้ชีวิตอิสระแต่ไม่อยากละทิ้งความหรูหรา มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือบ้านที่คุณพกพาไปได้ทุกที่ บ้านที่พร้อมให้คุณสร้างความทรงจำใหม่ๆบนถนนทุกเส้นทางของชีวิต